ดาวโจนส์เด่นนะคะ ดาวโจนส์เด่นตัวนี้เลย อะไรลูก ดาวโจนส์ก็ มาตัวนี้ สายเด่น เด่นตัวนี้นะคะ เราฝันให้ไปเลยตัวนี้ ตีกันทำไมลูก ตัวนี้นะคะ แล้วก็จับ ตัวหนึ่งที่เด่น จับคู่กันเอานะคะวันนี้ นะคะ จะมาประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เด่นนะคะ เลขวิเคราะห์วันนี้ ก็น่าจะมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ ก็ถ้ามันไม่มาอีกนะ ถ้ามันไม่มา8นะคะ ถ้ามันมา8นะ ก็8ตัวนี้นะคะ ตัวรอง8นะคะ ถ้ามันมา8นะ ก็ตัวนี้ นะ ถ้า5กับ9มันก็จะได้เจาะตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเจาะเด่นแล้วกัน ตัวนี้เจาะรอง ก็มาดูกันหลังหวยออกนะคะ ตัวนี้ เราวิเคราะห์หวย ดาวโจนส์ให้คืนนี้ เช้าวันที่4นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ เช้าวันที่4นะคะ ตัวนี้ จะมาตัวนี้นะคะ เด่นเด่น2กับ3สายรูดนะคะ ใช้รอง5กับ9นะคะ ถ้า8มาก็จับใส่เลย 8 2 8 3 8 5 8 9 เลข3กับเลข8เป็นตัวเดียวกันนะคะ ตัวนี้ เราก็เลยคิดว่า8น่าจะมา ตัวเด่นๆก็จะ2กับ3นะคะ สายรูด เป็นหวยวิเคราะห์จากเรานะคะ แม็กวิน นะคะ ยังไงก็ เรามาชมกันหลังหวยออกนะคะ วันนี้เราดู กันไปนะคะ สถิติหวยดาวโจนส์แล้วเราทำให้ดูไว้ทำคลิปให้ดูนะคะ สถิตินิเคอิเราก็ทำให้แล้วนะคะ นะมันก็มาทุกรอบนะคะใครยังไม่ดูคลิปนะ ก็ไปดูได้นะคะ สถิติของนิเคอินะแต่สถิติดาวโจนส์เรายังไม่ได้ให้นะคะ แต่เราจะทำไว้ให้ดูเลยนะคะ หวยสถิติที่มาแน่นอนนะคะ มาบ่อยนะคะ เหมือนนิเคอินะคะ มันจะมาคล้ายๆกันนะคะเลขไม่ต่างกันเยอะนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน สุดท้ายนี้แล้ว ขอ ไปนอนก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย